นิทานลูกหนัง
หลายๆคนคงมีนักเตะที่ชื่นชอบ และมันยิ่งดีไปกว่านั้น ถ้าเราได้เห็นพวกเขาเล่นกับเพื่อนร่วมทีม ได้แบบเข้าขาสุดๆ ชนิดที่ว่าจับบอลก็รู้ว่าต้องส่งไปทางไหน แค่มองตาก็รู้ใจ โดยเฉพาะกองหน้า แน่นอนครับว่าทุกทีมย่อมมีกองหน้า แต่สไตล์ของกองหน้าของแต่ละทีมก็ย่อมแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพังประตูและพาทีมชนะ ถ้าในทีมมีผู้เล่นเกมรุกที่โคตรจะเข้าขา ชนิดที่ว่า แค่คิดเพื่อนทำและจบสกอร์ นี่แหละครับ ที่นิทานลูกหนังจะพูดถึงในวันนี้ เราจะนำท็อป 10 สุดยอด 3 ประสานกองหน้าตลอดกาล คือ 3 ประสานที่ดีที่สุดในโลกลูกหนังในความเห็นของเรา ไม่แน่ว่าอาจมีขวัญใจของคุณอยู่ก็เป็นได้ ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 แชร์จินโย ตอสเตา เปเล่ ทีมชาติบราซิล 3 ประสานแนวรุกทีมชาติบราซิล พวกเขาทั้ง 3 คนมีการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับเป็น 3 ประสานที่พาทีมชาติบราซิล คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1970 และแชร์จินโย เป็นนักเตะที่สามารถทำประตูได้ทุกนัดในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนตอสเตาและเปเล่ก็ถล่มประตูคู่แข่งได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเช่นกัน อันดับที่ 9 ดิสเตฟานโน ฟรานเชสโก เจนโต และปุสกัส เรอัล มาดริด สามประสานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในอดีตจากเรอัล มาดริด พวกเขา 3 คนช่วยกันถล่มประตูคู่แข่งรวมกันแล้วถึง 500 ประตู พวกเขาพาเรอัล มาดริดครองความยิ่งใหญ่ทั้งในสเปนและภาคพื้นยุโรป โดยคว้าทั้งแชมป์ลาลิก้าสเปนและยูโรเปียนคัพจนเป็นทีมที่ยากจะต่อกรในยุคนั้น อันดับที่ 8 เดนนิส ลอ บ๊อบบี้ ชอลตัน จอร์จ เบส แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทั้ง 3 คนรู้จักกันในนาม Holy Trinity พวกเขาเป็นกุญแจสำคัญที่พาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของความยิ่งใหญ่ในยุค 60 ทั้ง 3 คนช่วยให้แมนยูคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกในปี 1968 อีกด้วย อันดับที่ 7 โยฮัน คลัฟ จอนนี่ เรป พีท ไกเซอร์ อาแจ็กซ์และฮอลแลนด์ สามประสานที่ดีที่สุดของอาแจ็กซ์สร้างตำนานในระบบการเล่นแบบ Total Football ที่ไหลลื่นและสวยงาม แม้ว่าทั้ง 3 คนจะไม่สามารถช่วยให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ แต่พวกเขาก็สามารถพาอาแจ็กซ์สู่จุดสูงสุดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ถึง 3 สมัยติดต่อกันในยุค 70 อันดับที่ 6 เอโต้ อองลี เมสซี่ สามประสานในแดนหน้าของทีมบาร์เซโลนา ทากิตาก้าอันโด่งดังเป็นยุคบุกเบิกของแท้ โดยเป็นช่วงแนวรุกของบาร์เซโลนากระซวกตะข่ายทีมคู่แข่งเป็นว่าเล่น โดยอองลียืนทางซ้าย เอโต้เล่นหน้าเป้า และเมสซี่เล่นทางขวา ซึ่งความสามารถของแต่ละคนนั้นสุดยอดมากๆ และพอเล่นด้วยกันแล้ว สร้างความแตกต่าง เกิดเกมรุกที่สุดยอด กระซวกตะข่ายพร้อมถล่มได้ทุกทีม อันดับที่ 5 แวนบาเทน รุดกุลิต และแฟรงค์ไลกาด เอซีมิลาน สามประสานของเอซีมิลานในยุคนั้นนำเข้าจากประเทศฮอลแลนด์ทำผลงานได้อย่างสุดยอด ด้วยการพาเอซีมิลานเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ถึง 2 สมัยติดต่อกัน โดยแฟรงค์ไลกาดคอยคุมจังหวะเกมอยู่ข้างหลัง ส่วนลุดกุลิต คอยสร้างสรรค์เกมอย่างสุดยอดเพื่อป้อนบอลไปข้างหน้าให้กับกองหน้าพลายกระซิบอย่างมาโกแวนบาสเทนที่สามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบและทุกพื้นที่ในสนาม อันดับที่ 4 ริวันโด โรนัลดินโญ่ และโรนัลโด สามประสานแนวรุกที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อ Triple R โชว์ฟอร์มได้อย่างสะเดาในฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยพวกเขาโชว์ลีลาแซมบ้าขนานแท้ในทัวร์นาเมนต์นี้เล่นฟุตบอลได้อย่างสนุกและเนียนตาที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้น ลิวันโดและโรนัลดินโญ่คอยสร้างสรรค์เกมให้กับโรนัลโดที่พร้อมจะถล่มประตูคู่แข่งได้ตลอดเวลา ส่งให้ทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลกในปีนั้น อันดับที่ 3 โรนัลโด ลูนี่ เตเบส นี่คือ 3 ประสานที่สร้างตำนานให้กับแมนยูไว้มากมาย พวกเขาคือ 3 กองหน้าแนวรุกชั้นยอดของแมนยูที่มีทั้งความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ทั้งในการสร้างเกม ความเร็ว และความคมในการจบสกอร์ทำให้ช่วงนั้นปีศาจแดง ยิงประตูคู่แข่งได้เป็นกอบเป็นกำ โดยเซอร์อเล็กจะสั่งให้ทั้ง 3 คน สลับตำแหน่งกันไปมาในแดนหน้า ในแผนการเล่นแบบ 4-3-3 โดยผลงานโคตรจะต้องจารึกไว้ก็คือ การประสานงานจนทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ อันดับที่ 2 คริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า และแกเรตเบล สามประสานจากมาดริดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม การันตีด้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัยติดต่อกัน ที่ไม่เคยมีทีมไหนทำได้ในโลก แม้ว่าผลงานการทำประตูส่วนใหญ่จะมาจากโรนัลโด แต่เบลและเบนเซม่าก็ช่วยยิงประตูสำคัญๆให้กับทีมได้อยู่เสมอ และทุกครั้งที่แฟนบอลได้ชมทั้ง 3 คนนี้เล่นด้วยกัน โคตรจะมันและสนุกมากๆ เพราะทั้งโรนัลโด เบล เบนเซม่า ต่างยิงประตูสุดสวยให้กับทีมอยู่เสมอ จึงไม่แปลกใจที่ทีมใดได้รู้ว่าต้องเจอกับพวกเขา ก็จะต้องหาทุกวิถีทางเพื่อป้องกันทั้ง 3 คนนี้ และอันดับที่ 1 ลิโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ หลุยส์ ซัวเรส สามประสาน MSN ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการพาบาร์เซโลนาคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลาลิก้าในปี 2015-2016 พวกเขาสามารถทำประตูรวมกันได้เกิน 100 ประตู ทั้ง 3 คนประสานงานกันได้อย่างลงตัว เคมีเข้ากันสุดๆ โดยมีเนย์มาร์คอยปั่นป่วนกองหลังฝ่ายตรงข้ามทางด้านซ้าย เมสซี่คอยสร้างสรรค์เกมทางด้านขวา และมีหลุยส์ ซัวเรสเป็นหน้าเป้าจบสกอร์ได้อย่างคมกริบ มันโคตรจะเจ๋งที่ได้เห็นทั้ง 3 คนนี้เล่นด้วยกัน และนี่คือ 3 ประสานแดนหน้าที่สร้างเกมรุกได้อย่างเมามัน ถึงแม้ว่าบางคนจะแยกทางกันไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือภาพแห่งความสุข ลีลาในสนาม ประตูสวยๆ ที่มาจากการประสานงานที่สวยงาม จนสุดท้ายมันกลายเป็นตำนานที่ทำให้เราได้จดจำครับ พวกคุณชอบ3ประสานแนวรุกยุคไหนกันบ้าง ลองมาแชร์กันให้ฟังใต้คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยครับ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ขอฝากเพื่อนๆไปกดไลค์ Facebook Fanpage นิทานลูกหนังที่จะมีกิจกรรมแจกของรางวัลทุกเดือน มาร่วมสนุกกับนิทานลูกหนังกันเยอะๆนะครับ